ขออนุโมทนานะ ความตั้งใจที่ดีของทุกๆคน ตื่นมาแต่เช้านะมาร่วมกันปฏิบัติ ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็มาทำสมาธิภาวนาด้วยกัน พลังแห่งความสามัคคี การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พร้อมๆกันเนี่ย นะมันมี พลัง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ เหมือนกับเราบินไป นกที่มันบินบนท้องฟ้า จะไปเดินทางไกลเนี่ย เราก็จะไปเป็นฝูง บินไปด้วยกัน ต่างคนต่างก็ ส่ง กำลังใจให้กันและกันไป การเดินทางไกลของเรานะจึงไม่ โดดเดี่ยวนะ มีเพื่อนร่วมทางนะที่เป็นกัลยาณมิตร ในบางครั้งบางคราวนะเราก็อาจจะ เผลอ ออกนอกเส้นทางไปบ้าง แต่ถ้าเรายังมีกัลยาณมิตร นะมีเพื่อนที่ดี นะที่ เดินบนเส้นทางเดียวกันกับเราอยู่ กัลยาณมิตรนะก็จะคอยดึงให้เรากลับมาเส้นทางที่ถูกต้อง ตลอดเส้นทางนี้เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่าน ทรงเปรียบเทียบ กัลยาณมิตร เป็นเสมือน แสงเงินแสงทอง เป็น แสงสว่าง เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า ความสว่างจะเกิดขึ้นมาในจิตใจของคนคนหนึ่งได้เนี่ย นะจำเป็นต้องมีกัลยาณมิตร นะท่านเปรียบเทียบไว้อีกอย่างหนึ่งว่า กัลยาณมิตร จะเรียกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพรหมจรรย์เลยก็ว่าได้ เพราะว่า จิตใจของคนที่ยังมีกิเลสอยู่ เป็นจิตใจที่ยังไม่แน่นอนเนี่ย จะใช้คำว่า มันกลับกรอกก็ได้นะ ถ้าพูดให้รุนแรงพูดให้ฟังดูน่ากลัวก็คือ จิตใจของมนุษย์ที่ยังมีกิเลสเนี่ย เป็นจิตใจที่กลับไปกลับมา บางทีบางครั้งนะเราก็มีความภาคเพียรพยายาม นะมีแรงกำลังใจนะที่จะตั้งใจปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง แต่เมื่อเวลาผ่านไป กำลังใจนั้นก็อาจจะ ค่อยๆหมดไปหมดไปบ้าง นะก็ด้วยสาเหตุต่างๆจาก แรงดึงจากภายนอกส่วนหนึ่ง แล้วก็จากแรงดึงภายใน แรงดึงภายในก็คือ ความ ที่เรายังมีกิเลสนอนเนื่องอยู่ในจิต พยามาร ที่มันอยู่ในจิตของเราทุกคน ที่เป็นกิเลสมารเนี่ย มันไม่ชอบ ให้เราเดินทางออกไปจากระบบ สังสารวัฏนี้ กิเลสมารที่ยังฝัง ซ่อนอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนเนี่ย เขาอยากให้เราอยู่ในระบบนี้ไปตลอด เขาอยากเสวยความสุขที่เป็น กามสุขทั้งหลายอยู่ เขาจึงอยากที่จะให้เราเนี่ย ยินดีพอใจ ติดอกติดใจชอบอกชอบใจกับเรื่องโลกโลก เขาจะพยายามหาทุกวิธีทาง ที่จะยั่วยวนให้เรา ไปหาเส้นทางที่ ได้รับความสุขความเพลิดเพลินยินดี มันมี พยามารที่เป็นกิเลสมารอยู่ในทุกๆคนที่ยัง มีเชื้อของกิเลสอยู่ ถึงแม้แรงกระตุ้นภายนอกจะไม่มี แต่ แรงกระตุ้น แรงดึงภายในที่จะทำให้เราออกนอกเส้นทางนี้ เขารอจังหวะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่จิตของเราอ่อนแอ เขาก็จะทำงาน เขาจะ ได้ช่องทางเมื่อไหร่ เขาก็จะเหมือนกับ มีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา เพราะฉะนั้น มนุษย์เราเนี่ย สัตว์โลกทั้งหลายที่ยังมีกิเลสเนี่ย จิตใจจึงยังไม่มั่นคง ยังกลับกรอกกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็ ตั้งใจทำความดีภาคเพียร สม่ำเสมอ บางครั้งบางคราวก็เกิด โดนกิเลสนะครอบงำขึ้นมาก็เบื่อหน่ายท้อถอย ขี้เกียจบ้าง มีเหตุที่จะอ้าง ได้หลากหลาย นะ สารพัดที่จะอ้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้เราออกไปจากเส้นทางการปฏิบัตินี้นะ หรือย่อหย่อนไปตามกาลเวลา นะเพราะฉะนั้น การมาปฏิบัติร่วมกันแบบนี้นะ เข้ามาในห้องสวดมนต์ก็ดี หรือไปที่สถานปฏิบัติเป็นศูนย์ปฏิบัติต่างๆก็ดีเนี่ย นะจึงเป็น อุบายอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เราได้มีกำลังใจ นะเป็นกำลังใจให้กันและกัน อย่างน้อยเรายังมี เพื่อนร่วมเดินทาง และการเห็นพัฒนาการ เห็นคนอื่นนะได้มาปฏิบัตินะจำนวนหลายคนมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิด กำลังใจนะ มีพลังขึ้นมา และยิ่งถ้าเราได้ไปเข้าคอร์สปฏิบัติที่ศูนย์ปฏิบัติต่างๆเนี่ย แต่บางทีได้พูดคุยสนทนาธรรมกับเพื่อนผู้ปฏิบัติ ที่มีพัฒนาการนะที่ดี นะจนน่าอนุโมทนาเนี่ย เราก็ยิ่งเกิดความรู้สึก มีฉันทะมีความพึงพอใจและมีศรัทธาที่ นะอยากจะปฏิบัติต่อเนื่องให้มันก้าวหน้าขึ้นไป เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรนะที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะจึงเป็น ส่วนที่สำคัญมาก และกัลยาณมิตรอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้ที่ เดินทาง เลยจุดของเราไปแล้ว ผ่านจุดที่เราปฏิบัติประสบความสำเร็จเป็นขั้นต่างๆ ตั้งแต่ผู้ที่ประสบ ความสำเร็จขัดเกลากิเลสในเบื้องต้น เป็นพระโสดาบันบ้าง เป็นพระสกิทาคามีบ้าง เป็นพระอนาคามีบ้าง จนถึงผู้ที่หมดกิเลสเครื่องเศร้าหมองแล้วเป็นพระอรหันต์ หรือถ้าใครโชคดีได้เกิดในครั้งพุทธกาล นะก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้ ที่นำเส้นทางของการปฏิบัติออกไปจาก กระแส วังวนของกิเลสได้เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีมาก นะจะเป็น ความอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งนะถ้าเราได้มีเพื่อนมีกัลยาณมิตร นะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติแบบนั้น นะเพราะว่า ใน การเดินทางอันยาวไกล ของการออกไปจากสังสารวัฏนี้เนี่ย มันมีขวากหนามมีอุปสรรคไม่น้อยทีเดียว แล้วมันก็มีทางแยก มีทางแยกที่ เป็นไปได้ที่ทำให้ ผู้ที่ยังปฏิบัติยังไม่ได้เข้าสู่กระแส นะของอริยมรรคเนี่ย ยังเป็นปุถุชนที่มีกิเลสเนี่ย นะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ ถึงทางแยกที่ ถ้าไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกวิธีนะ ก็อาจจะเข้าใจผิดนะเดินผิดเส้นทางไปได้ จะด้วยเหตุ จากการถูกชักนำพาออกไปนอกเส้นทางก็ดีหรือจะเกิดความสับสนขึ้นมาในการปฏิบัติ ก็ตามเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อถึงทางแยกของการปฏิบัตินะจิตได้รับการฝึกพัฒนาขึ้นมานะในระดับต่างๆนะตั้งแต่ระดับสมาธิเบื้องต้น สมาธิขั้นลึกขึ้นไป แค่ลำพังการปฏิบัติทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยแต่มันก็ยังมีทางแยกอยู่ ทางแยก ของ การฝึกสมาธิ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้เจอด้วยตัวพระองค์เองมาแล้ว พระองค์ไปหานักบวชดาบสต่างๆในสมัยนั้นเพื่อฝึกสมาธิ นะก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เนี่ย พระองค์ก็ได้ฝึกปฏิบัติธรรมสมาธิกับครูอาจารย์ ขั้นสูงสุดเลยนะจนสามารถทำสมาธิได้ถึงฌานสมาบัตินะสมาบัติ ที่เป็นสมาบัติ8แต่ การทำสมาธิขั้นสูงแบบนั้นนะประสบความสำเร็จแล้ว แต่จิตใจของพระองค์ก็ยังมีกิเลสอยู่นะพระองค์ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นะออกจากสมาธิพระองค์ก็ยังรู้ว่า ยังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เมื่อออกจากสมาธิกลับมาใช้ชีวิตปกติ ก็ถูกกิเลสครอบงำเหมือนเดิมนะ กิเลสยังเท่าเดิมเลยนะไม่ได้หายไปไหน ความโลภความโกรธและความหลงยังเหมือนเดิม เพียงแต่ชั่วอารมณ์ขณะที่ เข้าอยู่ในสมาธินั้นๆเนี่ย นะกิเลสมันถูกลืมไปมองข้ามไป ถูกกลบไว้เหมือนหินทับหญ้า นะเพราะฉะนั้นเส้นทางการปฏิบัติธรรมสมาธิเนี่ย นะจึงมีทั้งเส้นทางการทำสมาธิแบบนั้น นะและพระองค์ก็ เปลี่ยนใหม่นะกลับมาเดินบนเส้นทางสมาธิอีกแบบหนึ่ง เป็นเส้นทางที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆใช้อานาปานสติเป็นจุดเริ่มต้น นะแล้วก็ พระองค์ สั่งสมพระบารมีธรรมมามาก จนปฏิบัติเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ข้ามคืนเดียว ก็สามารถประสบความสำเร็จนะในการเจริญอริยมรรค ลุถึง การพ้นไปจากความทุกข์ นะแต่พระองค์ก็มาสรุปให้ นะพระสาวกทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางว่าการที่เราจะนะทำสมาธินะ เพื่อพ้นไปจากความทุกข์เนี่ย นะจะต้องเป็นสัมมาสมาธิ เป็นสัมมาสมาธิที่ มีพัฒนาการมาจาก การ สะสม อริยมรรคใน7ข้อเบื้องต้นเนี่ย ค่อยๆนะค่อยๆเดินบนเส้นทางอริยมรรค นะเมื่อไรก็ตามที่อริยมรรคทั้ง7เนี่ย นะมัน พอดีนะมันเป็นทางสายกลางสมบูรณ์พอดีเนี่ย สัมมาสมาธิจะค่อยๆพัฒนาไปเป็นลำดับลำดับ ตั้งแต่ปฐมฌาน ขึ้นไปเป็น ฌานที่สองทุติยฌาน แล้วก็ตติยฌาน จนสูงสุดก็คือจตุตถฌาน สัมมาสมาธินะจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับ สมาธิแบบที่พระองค์ไปฝึกกับนะฤาษีทั้งหลาย สัมมาสมาธินะจะไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นมาได้ ถ้าไม่เดินบนเส้นทางอริยมรรค จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ ถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานนะที่เป็นสัมมาสติ และสัมมาสติ จะไม่เกิดขึ้นมา ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าไม่เดินเส้นทาง นะสัมมา ทั้ง6ข้อก่อนหน้านั้นนะก็คือ การเดินบนเส้นทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะถ้าไม่มีความเห็นที่ถูกต้อง ไม่ระมัดระวังความคิด ให้เป็นสัมมาสังกัปปะ นะปล่อยให้ความคิดมันออกไปในทิศทางที่เป็นความคิดแสวงหากาม ยังมุ่งที่จะ นะวิ่งแสวงหากามอยู่เนี่ย นะจิตจะไม่สามารถเข้าสู่สัมมาสติและสัมมาสมาธิได้ แต่ถ้ายังไม่ละ ความโกรธพยาบาทในจิตใจ ยังมีความขุ่นข้องหมองใจอยู่ยังคิดที่จะทำร้ายทำลายคนอื่น นะระบบความคิดแบบนั้น ก็ไม่สามารถเข้าสู่สัมมาสมาธิได้ นะ และการใช้ชีวิต ทางการกระทำและคำพูดจนถึงการประกอบอาชีพเนี่ยถ้ายังเป็นไปในฝักฝ่ายที่ทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นอยู่ จิตใจก็ยังไม่สามารถเข้าสู่สัมมาสมาธิได้ และถ้ายังไม่มีความเพียร ที่เอาจริงเอาจังนะที่สม่ำเสมอ นะที่จะป้องกันไม่ให้กิเลสมันครอบงำเนี่ย ก็ยังไม่เข้าสู่สัมมาสติและสัมมาสมาธิได้ นะเพราะฉะนั้นเส้นทางของสัมมาสมาธิเนี่ยกว่าจะถึง จุดที่จิตเป็นสัมมาสมาธิ นะจึง ไม่ใช่แค่มาทำสมาธิให้เกิดขึ้นเท่านั้น มันจึงหมายถึงการใช้ชีวิตทั้งชีวิต นะ การ มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย ต้องให้มันสอดคล้อง กับอริยมรรคทุกข้อนะ จนหลอมรวมเข้ามานะจนจิตมันยอมที่จะ สละละวางกิเลส จากกิเลสขั้นหยาบๆนะมันจะยอมวางยอมปล่อยนะไปทีละลำดับลำดับ จนกระทั่งกิเลสขั้นหยาบๆเนี่ย นะมัน เบาไปบางไปจืดจางไป ปล่อยวางกิเลสได้ลำดับ เบื้องต้น ก็จะก้าวเข้าสู่ภูมิธรรมของพระอริยบุคคลนะ สัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นมานะเป็นพื้นฐานของพระอริยบุคคลนะตั้งแต่ชั้นโสดาบันขึ้นไป มนุษย์ปุถุชนทั้งหลายพอที่จะทำสัมมาสมาธิในเบื้องต้นได้อยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถทรงดำรงอยู่ได้นะ เว้นแต่ว่าควบคุมการเจริญอริยมรรคจริงๆนะตลอดการปฏิบัติตลอดการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราระวังรักษาอย่างดี เราอาจจะพอดำรงทรงสมาธิอยู่ได้นะ แต่สำหรับผู้ที่จะปฏิบัติสมาธิในขั้น ที่เรียกว่าต้องการเดินบนสัมมาสมาธิจริงๆนะเราจะไม่คาดหวังเพื่อที่จะให้จิตได้ฌานนั้นฌานนี้นะเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ว่าการเดินบนเส้นทางอริยมรรคเพื่อลุถึงความพ้นไปจากความทุกข์เนี่ย สัมมาสมาธิจะเป็นสิ่งที่เกิดมาตาม ขอบเขตของจิตใจที่สามารถละวางกิเลสได้เป็นลำดับลำดับนะ จิตจะเดินเข้าสู่สัมมาสมาธิด้วยตัวเขาเอง เพราะว่าเราจะเดินบนสัมมาสติ เราจะใช้สัมมาสติเป็นบาทฐานเพื่อให้จิตเข้าสู่สัมมาสมาธิเนี่ย การเดินบนสัมมาสติเนี่ย จิตจะต้องประกอบพร้อมไปด้วยความรู้สึก ทั่วทั้งตัว นะสติปัฏฐานนะจะทิ้งกายไม่ได้ ทิ้งความรู้สึกของร่างกายไม่ได้ ความที่จิตมันยังมีอยู่เนี่ย นะจิตมันยังนะเดินอยู่บนร่างกายแล้วก็ความรู้สึกของร่างกายเนี่ย นะ ถ้าเรามีสติอยู่กับร่างกายและก็ความรู้สึกของร่างกาย กิเลสทั้งหลายมันจะมาดึงให้เราไม่สามารถเข้าสู่สมาธิลึกได้ เราจะไม่สามารถหลบกิเลสได้นะกิเลสมันจะผุดขึ้นมา มันจะปรากฏตัวขึ้นมาดึง เป็นพลังงานที่จะดึงให้เราไม่สามารถเข้าสู่สมาธิ ในขั้นฌาน2 3 4ได้ นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่า ทำไมเวลาเราปฏิบัติเจริญอานาปานสติก็ดี ทำวิปัสสนาที่มาสังเกตความรู้สึกของร่างกายก็ดีเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าสู่ ฌานในขั้นลึกได้นะไม่ต้องแปลกใจ ก็เพราะว่า พลังงานติดลบทั้งหลายนะมันจะดึงให้เราไม่สามารถเข้าไปสู่สมาธิลึก เว้นแต่ว่า นะคนที่เคยปฏิบัติสมาธิแบบฤาษีอย่างชำนิชำนาญมาแล้ว เมื่อมาเดินนะเมื่อมาเดินวิปัสสนา มาจดจ่ออยู่กับความรู้สึก แล้วไปจดจ่อนิ่งอยู่กับความรู้สึกที่จุดใดจุดหนึ่งจุดเดียว แล้วจิตนั้นใช้ความรู้สึกจุดเดียวเป็นอารมณ์ รวมตัวเข้าไปเข้าสู่เส้นทางของความสงบ แล้วลืม ความรู้สึกตัวไป จิตไปรวมเด่นดวงเป็นสมาธิตั้งมั่นขึ้นมานะเหมือนกับจะดีนะเหมือนกับว่าจิตมันตั้งมั่นรวมเป็นหนึ่งเลยเนี่ย เหมือนจะดีนะแต่เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ว่า จิตที่รวมแบบนั้น แล้วร่างกายหายไปความรู้สึกหายไปลมหายใจหายไป ไม่ใช่สัมมาสมาธิ จิตไปกลับเข้าไปสู่ ร่องรอยของสมาธิที่เคยทำมาในอดีต ไปสู่สมาธิแบบฤาษี จิตจะได้การรวมตัวเป็นพลังก็จริงนะมีพลังของจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมา มีฌานเกิดขึ้นมาก็จริง แต่ฌานตรงนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธิ เนี่ยมันเป็นทางแยกที่ ทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่า มีความสามารถทำฌานสมาธิขั้นลึกได้นะและเป็นสัมมาสมาธิเพราะเริ่มจากฐานของกายฐานของลม แต่ปรากฏว่า ในอารมณ์ในจังหวะที่อยู่ในสมาธิลึกแบบนั้น เมื่อร่างกายหายไป ลมหายใจหายไปนะเหมือนจะหายไป นะไม่รับรู้อะไร รู้แต่จิตนิ่งสว่างเด่นดวง นึกว่าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติในขั้นนะที่เป็นอริยมรรคต่างๆเนี่ย ต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่นะไม่ใช่จุดที่จะ เป็น ตัวบอกว่าเราประสบความสำเร็จอะไรเลย นะเพียงแต่จิตมันเข้าไปสู่ร่องรอยเดิมของการทำสมาธิเท่านั้นเอง ไม่ได้บอกว่าเราเป็นพระอริยบุคคลอะไรเลยนะ เส้นทางการปฏิบัติที่เป็นอริยมรรค ตลอดเส้นทางเลย ไม่เคยมี จุดไหนที่ ความรู้สึกของร่างกายนั้นหายไป ความรู้สึกของร่างกายลมหายใจ จะมีอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นพระโสดาบัน ในขั้นสกิทาคามี ในขั้นอนาคามีก็ตาม ถ้าเดินบนเส้นทางอริยมรรค ล้วนๆเนี่ย ร่างกายจะไม่เคยหายไป จะมีจุดที่ ร่างกายเริ่มที่จะหายไปบ้างก็มีก็คือ จุดที่จิตมันนะรวมตัวเข้าไปเป็นสัมมาสมาธิในขั้นฌานที่สี่ ฌานที่สี่เท่านั้นนะที่ จิตมันจะรวมเด่นดวงแล้ว พรากจากร่างกายนี้ไปได้ นะถึงจุดนั้นนะถ้าเป็นสัมมาสมาธิจริงๆฌานที่สี่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตได้พ้นไปจากกิเลส นะเป็นพระอริยบุคคลชั้นอรหันต์เท่านั้นนะที่จะทำสัมมาสมาธิที่เป็น นะอริยมรรคได้นะ แต่ถ้า จิตรวมเด่นดวงก่อนที่จะ ยังไม่เคยเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคามีเนี่ย ให้รู้ว่านั้นเป็นสมาธิแบบฤาษี นะเพราะฉะนั้นเส้นทางการปฏิบัติตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดทางแยกอยู่เหมือนกันที่ นักปฏิบัติก็เป็นไปได้ว่าไปถึงจุดจุดหนึ่งอาจจะ ไปเข้าสู่ร่องรอยนะแบบนั้นนะ แล้วออกมาจากสมาธิแล้วอาจจะนึกว่า นะได้ผ่านอะไรต่างๆที่ นึกว่าตัวเองมีความก้าวหน้าเป็นพระอริยบุคคลอะไรต่างๆนะซึ่งไม่ใช่นะตรงนี้ต้องเข้าใจชัดเจนว่า บนเส้นทางของการเดินอริยมรรคเนี่ยมันต้องเป็นไปทีละขั้นตอนนะเป็นทีเป็นลำดับลำดับไป ตราบใดที่ยังมีกิเลส นะมันจะดึงให้เราไม่สามารถเดินบนเส้นทางของสัมมาสมาธิข้ามขั้นได้มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรจึงนะมีความจำเป็นนะเพราะว่า อย่างที่บอกนะทุก การพัฒนาขึ้นมาเป็นขั้นต่างๆเนี่ยมันมีทางแยกที่จะทำให้เราหลงเข้าใจผิดได้เสมอนะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ย นะหลายองค์ท่านก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีโอกาสที่จะหลงทางได้ตลอดเวลาเลยนะตราบใดที่ยังมีอวิชชาครอบงำอยู่นะ บางองค์ท่านก็จะเข้าใจนะท่านก็จะมาพูดให้ฟังว่านะท่านเข้าใจผิดไปในแต่ละขั้นแต่ละขั้น บางทีนึกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันยังมีเส้นทางที่ นะหลอกลวงเราอยู่ตลอด นะเพราะฉะนั้นนะการมาปฏิบัติร่วมกันแบบนี้มีครูบาอาจารย์นะจึงมีความจำเป็นนะ แล้วก็เส้นทางการปฏิบัติกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ให้เรามองไว้เลยให้เรา วางจิตวางใจไว้เลยว่า อะไรมันก็ไม่แน่อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว นะมันใช่มันใช่เนี่ยให้สงสัยไปก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะให้รอการเวลาถ้ามันใช่มันต้องใช่ตลอดไป มันต้องมั่นคงมันต้องแน่นอน ความแน่นอนจะเกิดขึ้น กับบุคคลที่พ้นไปจากความทุกข์เท่านั้น คนที่พ้นไปจากความทุกข์แล้วเนี่ย จึงเป็นผู้ที่แน่นอนเป็นผู้ที่เที่ยง นะเป็นผู้ที่พ้นไปจากระบบของสังคตธรรม เข้าสู่ระบบของอสังคตธรรม นะที่เหนือการปรุงแต่งนั่นแหละจะเป็นผู้ที่เที่ยง เที่ยงต่อการไม่กลับมาเกิดอีก แต่ตราบใดที่ยังอยู่ในระบบสังคตธรรม ยังอยู่ในระบบของความไม่เที่ยงอยู่นะ แม้กระทั่งเป็นพระอนาคามีนะยังอยู่ในระบบนี้อยู่เลย ยังถูกอวิชชาครอบงำอยู่เลยเนี่ย นะยังถูกหลอกอยู่ นับภาษาอะไรกับพวกเราที่เป็นปุถุชนทั้งหลายนะเราจะเชื่อจิตที่ยังมีกิเลสไม่ได้เด็ดขาด เรายังต้องคอยตรวจสอบอยู่เสมอ ว่าเราเดินบนเส้นทางที่เป็นอริยมรรค ถูกต้องแต่ละข้อแต่ละข้อหรือยังนะ ทางที่ดีอย่าเพิ่งไว้วางใจจิตที่มันกลับกรอกของตนเองนะเรายังจำเป็นต้องขัดเกลาตนเองอยู่เสมอ ยังต้องมีการพัฒนาอยู่ทุกวันนะ แล้วก็สำรวจนะสิ่งที่เราทำมาได้ดีแล้วรักษาเอาไว้ สำรวจว่าเราแต่ละวันแต่ละวันหนึ่งเรายัง เดินบนเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่า นะเรายังก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางนี้อย่างสม่ำเสมอมีกำลังจิตกำลังใจเข้มแข็งอยู่หรือเปล่านะ ก็ต้องเติมพลังทุกวันทุกวันเพื่อให้เรามันมีกำลังใจขึ้นมาได้มีพัฒนาการ มีความสุขจากการปฏิบัตินะ ความสุขจากการปฏิบัตินี่แหละจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยง เป็นกำลังใจให้เราสามารถเดินบนเส้นทางนี้ได้ด้วยความสุขด้วยความ รู้สึกอยากที่จะทำมีฉันทะอยากที่จะปฏิบัติด้วยตนเองนะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปนะมาปฏิบัติร่วมกันเป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะเส้นทางอันยาวไกลไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันว่าจะถึง ก็ไม่เป็นไรจะไกลแค่ไหนเราก็จะเดินต่อไปนะเดินทุกวันทุกวันสม่ำเสมอแบบนี้แหละ เดินไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆ ถึงเมื่อไหร่ก็ถึงเมื่อนั้นเองนะมันจะรู้ของมันเองนะไม่ต้องรีบร้อน แต่ไม่หยุดเดิน มาเดินไปด้วยกันนะอยู่กับร่างกายและจิตใจ อยู่กับความเป็นกลางของจิตรักษาใจที่เป็นกลาง รู้ตื่นเบิกบานไปด้วยกัน สบายๆไม่เคร่งเครียด ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะเจริญพร